สบายีมาเจ็บบอทบอทสกินตามปรตองเสือกระปูเสือฟักฟักฟักเค็งเลยฟักกระเือแกล้งนอนฟักหรือวะลืมซื้อน่ะอ้าวขันแยงฟักขันแยงเนาะฟักขันแยงโอ้กำยขาเลยกินไปเือแซ่บนี่มีฟักกับอันนี้โอ้ยฟักปลาเนี่ยเอาไม่มีกระชิกินวะอ๋อเอาไปไอ้บอท มาเลยมาเลย่ลพรกินนะกรปูกปูอันันฮามนกรปูกปูตัวนั้นปูนิ่กับกับอ๋กินกินกินตำองเลยตำกรปูนี่อ๋อืมูกินปูอ้เจบเลยปูกินปูตำกรองแต่บัแีหุ้ง

กัยงแ่บกรมชั้นยี่นึ่งบ๊วยแม่แม่งดันนี่ตักกันยังเสนอนี่ก็ขาดด้ยเพื่อเป็นตต้ข้าวปุนก็แซ่บหนึ่งไบได้แบบไม่ม่เลยไปไหม ไอ้ทั้งป้าบอกระวังเด้อปลาไอเมซอนแถวนี้ย่านเด้อเอาอานนี้ไปมันมียุงนี่ไมนมียุงเด้อแล้วว่งเด้อปลาไอเมซอนแถวนี้กระปูนี่กระปูนี่โอ้โหสุดยอดนี่มันกระแดกเออ่ยขันแยง ผู้มาตองเจีอบอำรัมอมเจีบบอเข็ดจีรีเข็ดจรจบบอเข็ดกินได้ใ่อได้ซ้ำข้าปุนาป่นตำขปุ่นเอาแต่แล้วคุณยากเนาะ tam nhỏ sụt nhỏ nhọt sút nhọt tam bọc sĩ xin sĩ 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 nè sĩ sĩ nè bắt sĩ sĩ ô cà phu sĩ sĩ nè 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 hết นี่สนับสนุนด้วยขว้าเฟซด <laughs> ูเฟซกับดูทู่เอามาตองมาใหู้ในเฟซกับดูทู่ตาม,มาตองอย่าลืมกดไลค <น S 1> ์เจ็บหนอคู่าบบอาจู่เพื่อเลยแม่แล้บสนับสนุนรักก็คือซาคิมินเขาอบเาเดามาเนะาะซาคิมินขายเครื่องก็เด้องั้นท้ามีซาซาคิมินดีกระเพาะลำไส้ เจ็บลังเจ็บแอลซาคิมินเขาซาหคาวันกีบจะลืมเอาอันกับมันมาเนึ่ีแยกจังหน่อยจิลงสงสืรอเพื่ติดต่อจะได้ซาคิมินติดต่อมาทางเพจเทาไหร่นึ่งเนบริโภคดักชัน <c oughs> นูนจะกิน <c oughs> หนาเลยเนีบบ่บอโอ้แสบปลาย <c oughs> ูนโอ้ขักกันกินเลยกินเลยหักหักัดกัดกักีมังัดเลยกัดเนี้ยืปเฮ้ยเฮ้ยขอบไปไงท่านผู้ชมบไปไืมหักแทวเวยตาหมักต้องสุดยอดแล้วเสฝักขยแงเสือกะปูป้าเอ้ยเจ็บบ่ โอ้เบิ่งน้ําสิมืออื่นตกปานสุดสํานั้นลยความเจ็บเอาคักหลเว้ยกรเจ็บเนาะโอ้เอา้กเียเสร็จมือยระวังทรงเด้อเมนโอ้ปลาแดกก็แซ่บนี่แงนี่ๆๆๆเอกระปูมันสนับสนุนโดยเอ้ยฟื้อ อ่าตลาดกสิกรรมชิงของเซ็นเตอร์เนอะพวกเราจะกินตำสมมีมดัดหาหามีตำมาต่องตำมีมดตำมาหุงตำมาหุงตำข้าวปุ่นดุสีมีมดเนึ่นี่กระปูนี่กระปูนี่คักๆนี่กระปูนี่กระปุ่นหน้าเลยตีก็ บบตา้มตอกเสบตั้มตาจะหลอ,อก,อแ,กแกะห้แก้หรอกพูดทน <c oughs> บบะเ <c> ล <oughs> กับแล้วค่อยเจบบ็บ่เจ็บเจ็บอ่ <c oughs> แซบกรียวเนาะจับจับตํ้ตองอันนี้ตขัข้าวปุ่นโอ้สุดโทยบข้าวเวน้ำเลน้ม,อ,มอืนโดนน้งพึ่งได้กินถลึงสดชลยกิน มันกินแม่เฮ้ยคนได้กินมันกินแม่เมือกล่องกินนะมามามาเมื่อกล่องกินนะกำลังตึกเสือเนอะถึกเสือเลยรู้เม็นก็กินแม่ไหมเฮ้ยคนถ่ายิปโอ้มือแล้วว่างมเลยเจ็บเนาะนะพอบีเหอะเจ็บอยู่แล้วเจ็บอยู่แล้วมาบีเหอะกัดเองเหรอโอ้กัรแต่ อันนี้รูสาวอันนี้รูสออไส้โอ้เจียบบ่อยอ้อโอ้มาตองจมอ่สมุดหนี่ถักฟ้าคอปเจอร์ไปผู้สนับสนุนมาตองเนอะ <c oughs> ขว่าเพชรนี่งันเพิ่นขายเครื่องไม้เนอเลยอ,อยู่เสียงคว้างหายจิ๋วหูดอกบานทุ่งงามไต่ขายเครื่องไม้ขว้เพชร นี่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 เขาดมาตอกปั้นต่ำสุดยอดเลยอืมฮึสุดยอดจ้ะชุดชุดชุดกระปุ่นกระปุ่นบักโตบักยอฮึสุดยอดมาเชฟหน่อยเพเพชก็ะโดนใจกระแตกอะฮู้ฮมือหนิ โอ้คักหลายจ่าีิก็กินเจีเ๊ยบใช่ไหมแม่เนาะจะกระปุ้ง <c oughs> นี่นี่อยู่ยังมีอยู่รับครับจะได้กระปุ้งอีกและหลังจากคลิปนี้หลังจากคลิปนี้แล้วแม่ หลังจากคลิปนี้กันโอ้ยอีกประมาณเดือนหนึ่งเนอะจจะมีคลิปทะย่อยทะย่อยออกมาครับกด,ดกด,กด,กดเธอเด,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 ด้หาเสียงดดยเงินเสียคำเฟล่อนกดไหลกดเซ่หือนะกดเถอะเด้จักบาทสองบาทเนี่ยกดเซ่เลยกดทุกคลิปกดทุกคนหาเสียงเงินเสียคำเฟลองเนาะกดแป๊บหน่อยเลี้ยวหนึ่งจิงหูเอ็ดตัว กงคนมักบมกม่มักนานมักคตรเคตแท้ไปเอะเน่คมคม <c oughs> โอแก้มตองสุดยอดแก้มตองเจ็บหรเจ็บหรอเหมือนกองข้าวตีแม่หอมพักกันแย่ง แ่บแสบได้ยิงเขานี่ทักแย่กับปูนี่งว่านางยูักร้ายเสือกับมาตองชุดยอดเสือกับมาตองอยู่บ้านกันคาหามีเนอยมาตองมายงจันแกนมันโอ้โอมแกนนีก็เจ็บหนึจับจับอันนี้ไม่เหลือมาตองกินเบื <laughs> chút nhỏ chút nhỏ chẳng chị chẳng là <laughs> ok mà bắt đầu mất mặt mất lắm mà tỏ cả chép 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 lên nữa chép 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 xe đây con chép chép xe chép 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 chép